สวัสดีครับ ผมแมวนูนเกมเมอร์แมวเหมียวครับ คิดถึงการเล่นเกมคอนโซล คิดถึงช่องแมวนูนครับ หลายคนอาจจะสงสัยนะครับว่าถ้าเกิดเราซื้อเครื่อง PlayStation มาปลายปีนี้หรือว่าปีหน้านะครับ จะมีเกมอะไรน่าเล่นบ้างนะ Sony PlayStation อเมริกานะครับเพิ่งทำการอัปเดตเว็บไซต์นะครับ มี list ของเกมที่จะออกปีนี้แล้วก็ปีหน้าส่วนใหญ่เป็น cross gen นะครับ ซึ่งใครที่กำลังลังเลนะครับว่าจะซื้อ PlayStation 5 ปลายปีนี้หรือว่าช่วงต้นปีหน้าดีไหมนะครับ อาจจะใช้ list ตัวนี้นะ ในการประกอบการตัดสินใจนะครับ ว่ามีเกมที่อยากเล่นหรือเปล่า เรามาดูกันเลยว่ามีเกมอะไรบ้างครับ เกมแรกคือ Assassin's Creed Valhalla ลงให้ทั้ง PlayStation 4 แล้วก็ PlayStation 5 โดยเกมนี้นะครับจะให้เรารับบทเป็นนักรบไวกิ้ง ให้เราต่อสู้กับศัตรูนะครับ อัปเกรดฐานทัพนะครับ แล้วก็พัฒนาความสัมพันธ์เชิงอำนาจของเรา เพื่อจะได้กลายเป็นหนึ่งในเทพเจ้าของวาฮาร่า สิ่งที่ Assassin's Creed ภาคนี้เพิ่มเข้ามานะครับ ก็คือ RPG นะ ทุกการตัดสินใจของเรานะครับ ทุกทางเลือกนะครับ ในบทสนทนาของเราเนี่ยจะส่งผลต่อตัวละคร แล้วก็จะส่งผลต่อโลกของเราด้วยนะครับ นอกเหนือไปจากการอัพเกราะเป็นประจำนะครับ คราวนี้เนี่ยก็จะมีการอัพอาคารต่างๆด้วยนะครับ ทั้ง barrack นะครับ ทั้งที่ฝึกทหารนะ ทั้งพื้นที่ในการตีเหล็กหลอมดาบนะครับ แล้วก็ทั้งพื้นที่ในการสักยันต์ด้วยนะ แล้วก็เกณฑ์พลพรรคใหม่ๆนะครับ มาช่วยเราในการต่อสู้นี้นะ ดูแล้วก็น่าเล่นทีเดียวนะครับสำหรับ Assassin's Creed Valhalla นะครับ จะวางจำหน่ายบน PlayStation 4 November 17 นะครับ พฤศจิกายน 17 นะ แล้วก็ PlayStation 5 เนี่ย เดี๋ยวรอประกาศอีกครั้งนะครับ เกมต่อไปนะครับ Bugsnax นะ เกมนี้ตอนแรกนึกว่าจะเป็นเกมสำหรับ PlayStation 5 เท่านั้นนะครับ แต่ว่าเกมสำหรับน้องๆ หนูๆ เนี่ยยังลง PlayStation 4 ด้วยนะ Bugsnax นะครับ ให้เราเข้าไปผจญภัยนะ ในเกาะที่ชื่อว่า Snaktooth นะครับ ซึ่งเป็นบ้านนะของครึ่งแมลงครึ่งขนม คือเราสามารถจับแมลงกินได้แล้วมีรสชาติเหมือนขนมว่างั้นเถอะ โดยคนที่เชิญเราไปนะครับ ชื่อว่าเอลิซาเบธเมกาฟิกนะครับ แต่พอเราไปถึงเกาะเนี่ย เธอคนนั้นก็หายไปแล้วนะครับ เป็นหน้าที่ของเรานะครับที่ต้องตามหาเธอนะครับ แล้วก็คลี่คลายปริศนาที่อยู่บนเกาะนะ ว่าเธอคนนั้นเนี่ยหายไปไหนทำไมต้องทำเสียงเหมือนเล่านิทานด้วย Bugsnax นะครับ จะออกใน PlayStation 4 นะฮะ ในปี 2020 นี้ก็ช่วงปลายปีนะครับ แล้วก็วันที่ออกกับ PlayStation 5 เนี่ย เดี๋ยวจะ confirm อีกครั้งนะครับผม เกมต่อไปนะครับ Call of Duty ภาคใหม่นะครับ Cold War ลงทั้ง PlayStation 4 แล้วก็ PlayStation 5 เลยนะ คราวนี้นะครับเกมจะเกิดขึ้นในช่วงประมาณต้น 1980 นะครับ แล้วก็มี location อย่างเช่นเบอร์ลิน เวียดนาม ตุรกี แล้วก็โซเวียตนะครับ ที่ให้เราเข้าไปผจญภัยนะ ใช้คำว่าผจญภัยก็คงไม่ได้ ใช้คำว่าปฏิบัติการทางทหารแอคชั่นมันเละดีกว่า แล้วก็แน่นอนนะครับ multiplayer ที่เล่นกันมันกระจายนะครับ แล้วก็จะดูดเงินเราจากพวก Season Pass ต่างๆ สำหรับหลายคนนะครับเกม COD เนี่ยก็เป็นเกมที่ขาดไม่ได้นะ จะต้องซื้อติดเครื่องไว้นะครับ ไม่ว่ามากี่ภาคเนี่ยก็ต้องอัปเกรดตามกันมาเรื่อยๆ ซึ่งแน่นอนนะครับว่า COD ภาคนี้เนี่ยอาจจะเป็นเกม FPS เกมแรกบน PlayStation 5 อย่างเป็นทางการเลยนะ ซื้อเกมเดียวนะครับเล่นไปได้หลายเดือนเลยทีเดียว เพราะว่านอกเหนือไปจากเนื้อเรื่องหลักนะครับ multiplayer แล้วเนี่ยก็ยังมีซอมบี้นะที่หลายคนชอบนะครับ เกมนี้นะครับวางจำหน่ายบน PlayStation 4 13 พฤศจิกายนนะครับ แล้วก็ PlayStation 5 เนี่ยเดี๋ยวจะ confirm อีกทีนะ มีท่านผู้ชมถามมานะครับว่าถ้า PlayStation 5 ออกนะครับ FIFA นะ เกมฟุตบอลที่อยู่ในดวงใจของท่านผู้ชมหลายท่านเนี่ย จะทำการลงให้กับ PlayStation 4 อยู่หรือเปล่านะครับ FIFA 21 ได้ถูกประกาศออกมาแล้วนะครับ ก็ลงให้ทั้ง PlayStation 4 แล้วก็ PlayStation 5 เลยนะ ในภาคนี้ก็มีเนื้อหามากขึ้นกว่าเดิมนะ มี UEFA Champions League นะ แล้วก็ขออภัยถ้าผมอ่านผิดนะ ผมไม่ได้เป็นแฟนฟุตบอลนะครับ ก็คือ CONMEBOL Libertadores แล้วก็มี Career Mode นะครับ โหมดอาชีพนะ ให้เราทำการจัดการทีมของเรานะครับ เพื่อให้นำไปสู่ความเป็นแชมป์ แล้ว Ultimate Team นะครับ ก็มีวิธีการเล่นใหม่ๆนะ สามารถจะเล่นกับเพื่อนได้นะครับ ในโหมด FIFA Ultimate Team Co-op เพื่อได้รางวัล ซึ่งเราสามารถย้าย Ultimate Team ของเรานะครับ ระหว่าง PlayStation 4 กับ PlayStation 5 กลับไปกลับมาได้นะครับ แต่ใครจะซื้อเกมนี้ต้องดูดีๆนะครับ เพราะว่าเกมนี้เนี่ยประกาศออกมาแล้วนะ ว่าในการจะอัปเกรดจาก PlayStation 4 ไปเป็น PlayStation 5 เนี่ย จะต้องเสียเงินด้วยนะครับ ณ ปัจจุบันนะครับยังไม่ได้ประกาศวันวางจำหน่ายอย่างชัดเจนนะ แต่เขาบอกว่าในการที่จะได้รับสิทธิพิเศษนะครับ ให้ pre-order ก่อนวันที่ 14 กันยายนนะครับ เพราะฉะนั้นก็คาดได้ว่าเกมเนี่ยก็น่าจะออกหลังจากนั้นไม่นานนะครับ อาจจะ 15 กันยายน แต่แน่นอนว่าถ้าเป็น PlayStation 5 นะครับ ก็ต้องรอไปช่วงปลายปีนะ เกมต่อไปนะครับก็อาจจะรอนานสักหน่อยนะ เพราะว่าจะวางขายบน PlayStation 4 แล้วก็ PlayStation 5 พร้อมกันเลยนะครับ ในวันที่ 18 กุมภาพันธ์ 2021 เกมตะโกนไกลภาค 6 นะครับ เกมตะโกนไกลภาค 6 นะครับ ก็เหมือนกับภาคที่ผ่านมานะ ก็คือเป็นเกม FPS Open World อัดแน่นนะครับ ไปด้วยเนื้อหามีอะไรให้เราทำเยอะมาก ๆ เลยนะ ตีป้อม craft ของทำ quest ซึ่งในภาคนี้นะครับ เกมจะเกิดขึ้นในเกาะที่ชื่อว่ายาร่านะ ซึ่งเป็นเกาะที่ถูกปกครองโดยระบบเผด็จการนะครับ เราจะได้รับบทนะครับเป็นดานิโรจานะครับ เป็นคนท้องถิ่นของยารานะทำการปลดปล่อยนะครับ เกาะแห่งนี้เนี่ยให้พ้นจากเงื้อมมือของเผด็จการ เนื้อหาน่าเล่นทีเดียวนะครับ แล้วก็แน่นอนว่าถ้าเป็นเกมของ Ubisoft เนี่ยก็มีอะไรให้เราทำนะครับ ในระดับหลัก10 หรือหลักร้อยชั่วโมงได้สบายๆเลย หลังจากเล่นคอร์สจบนะครับ ปลายปีก็มาเล่นเกมนี้กันต่อในช่วงต้นปีเลยครับ Godfall นะครับ เกมนี้เป็นเกมที่ลงให้เฉพาะ PlayStation 5 เท่านั้นนะ ไม่ลงให้กับ PlayStation 4 นะครับ แล้วถ้าจำไม่ผิด คิดว่าไม่ลงให้กับ Xbox Series X ด้วยนะ แต่ไม่แน่ใจว่าลงให้กับ PC ไหมนะครับ Godfall นะครับ เป็นเกมใหม่เลยนะ Next Gen นะครับ ที่เขาเรียกว่าเป็น Looter Slasher นะฮะ ซึ่งก็คือเป็นเกมที่ฟันดะนะครับ แล้วก็เก็บของนะ อัปเกรด อัพเวลนะ ฆ่าศัตรูแล้วของสีต่างๆ มันจะตกลงมานะครับ แล้วก็เอามาทำการใส่เกราะเพิ่มพลังนะฮะ ซึ่งจะเกิดขึ้นในโลกแฟนตาซีนะครับ ที่มีทั้งเวทมนต์นะครับ แล้วก็ฮีโร่อัศวิน แล้วก็มีส่วนผสมของแฟนตาซีแอคชั่น RPG ในมุมมองบุคคลที่ 3 ที่เน้นการต่อสู้ระยะประชิดนะครับ ให้เราเนี่ยลุยเข้าไปนะครับ แล้วก็หาของต่างๆนะ หาชุดเกราะต่างๆ แล้วก็ต่อสู้ศัตรูที่ชั่วร้ายระดับสูงนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็วนไปเรื่อยๆนะ เก็บเกราะเก็บเวลกันไปเรื่อยๆนะครับ ณ ปัจจุบันนะครับยังไม่มีการยืนยันนะว่าเกมนี้เนี่ยจะวางจำหน่ายในวันไหนนะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมเอาใส่ไว้ใน list เกมที่จะซื้อสำหรับ PlayStation 5 ด้วยนะครับ Goodbye Volcano High นะครับ เป็นเกมที่ลงให้ทั้ง PlayStation 4 แล้วก็ PlayStation 5 เป็นเกมเน้นเนื้อเรื่องนะครับ ถ้าใครชอบเล่นเกมที่เหมือนดูหนังหรือว่าดูซีรีส์เนี่ย เกมนี้น่าสนใจทีเดียวนะครับ Goodbye Volcano High นะครับ เป็นเกมที่เล่าเรื่องเกี่ยวกับการสิ้นสุดของยุคสมัยแล้วก็เรื่องรัก ถ้าใครอยากลองเล่นเกมแนวอินดี้อินดี้หน่อยนะครับ บน PlayStation 5 นะ ก็อย่าลืมใส่เกมนี้ลงไปใน list ด้วยนะครับ Hitman 3 นะครับ เกมนี้เนี่ยจะออกในเดือนมกราคม 2021 Hitman ชุดนี้นะครับ เป็นตอนจบนะของไตรภาคของการ reboot Hitman เพราะฉะนั้นนะครับ ถ้าใครมี Hitman ภาคแรกกับ Hitman ภาค 2 เนี่ย ก็สามารถ Import เข้ามาในภาคนี้ได้ด้วยนะครับ สามารถไปเล่นได้แบบเก็บครบเลยนะ แน่นอนนะครับว่าเกม Hitman เนี่ยก็ให้เรารับบทนะฮะ เป็นนักฆ่านะ นักลอบสังหาร Hitman 47 นะครับ ที่จะเดินทางไปทั่วโลกในการทำภารกิจในการลอบสังหารต่างๆ ความสนุกของเกมนี้นะครับ ก็คือให้เราได้ทำการทดลองนะ วิธีการหลายๆ แบบในการลอบสังหารนะ ว่าแบบไหนนะครับจะ work ที่สุด เพราะว่าวิธีการลอบสังหารในแต่ละแบบเนี่ยก็ทำให้ได้ของที่แตกต่างกันนะครับ เป็นรางวัลนะ ถ้าใครชอบเล่นเกมแอคชั่นแนวลอบเร้นนะครับ วางแผนนะ ต้องใช้สมองเยอะหน่อยนะครับ เกมนี้เนี่ยก็เรียกได้ว่าเล่นเพลินทีเดียวนะครับ แล้วก็หลังๆเนี่ยเขาก็จะเน้นเนื้อเรื่องที่เข้มข้นขึ้นเรื่อยๆด้วยนะฮะ Kena Bridge of Spirits นะครับ เกมนี้ลงให้ทั้ง PlayStation 4 แล้วก็ PlayStation 5 เลยนะครับ ดูจากวิดีโอ gameplay แล้วก็ต้องบอกว่าทำให้นึกถึง Zelda เลยนะครับ แต่ไม่ใช่ในแง่ที่ว่าเหมือนเกมนี้ไปโคลนมาหรืออะไรนะครับ แต่ว่านึกถึงในแง่ที่ว่าเป็นเกมมุมมองผจญภัยบุคคลที่ 3 นะครับ ให้เราได้เข้าไปนะในโลกของธรรมชาติที่ยิ่งใหญ่ ทำให้นึกถึงบรรยากาศแบบเซลดานะครับที่ค่อนข้างสงบสุขนะเวลาเล่นรู้สึกสบายๆ โดยที่กราฟิกใน gameplay เนี่ยก็ต้องบอกว่า stunning มากนะครับ เหมือนกับเซลดาไปฉีดสเตียรอยด์มานะฮะ ถ้าบน PlayStation 5 สามารถรันได้แบบนี้จริงๆ นี่ก็เรียกได้ว่าน่าประทับใจเลยนะครับ เกมนี้เป็น action adventure นะครับ แล้วก็เน้นเนื้อเรื่องนะ ให้เราจมดิ่งเข้าไปในโลกนะครับที่มีเสน่ห์นะ แล้วก็การต่อสู้ที่รวดเร็วนะครับ โดยให้เรารับบทเป็นคีน่านะ นักเดินทางอายุน้อยนะครับ ผู้นำพาวิญญาณไปในหมู่บ้านที่แล้งไร้ เพื่อที่จะตามหาแท่นบูชาอันลึกลับในภูเขา ในเกมนะครับจะมีกลุ่มวิญญาณที่ชื่อว่ารอสนะ ซึ่งเขาทำการย่อยสลายนะสิ่งที่ตายไปแล้วนะครับ แล้วก็สิ่งที่เน่าเปื่อยต่างๆ เราจะสามารถจัดรอสเป็นทีมนะครับในการช่วยเหลือเราได้นะ เกมนี้เนี่ยมีธีมความเป็นธรรมชาติแบบญี่ปุ่นจ๋าๆเลยนะครับ ก็น่าสนใจว่าถ้าเกมนี้ออกมาแล้วเนี่ยจะสนุกหรือเปล่านะครับ ยังไม่มีวันวางจำหน่ายอย่างเป็นทางการออกมานะครับ ทั้งบน PlayStation 4 แล้วก็ PlayStation 5 เลยนะ อีกเกมหนึ่งนะครับที่อาจจะไม่ได้มีแฟนในประเทศไทยเยอะเท่าไหร่นะ แต่ว่าก็เป็นตัวอย่างที่ดีนะครับในการดำเนินนโยบายอัปเกรดฟรีนะครับ นั่นก็คือ Madden NFL 21 นะครับ ลงทั้ง PlayStation 4 แล้วก็ PlayStation 5 เลยนะ แน่นอนนะครับว่าเกมนี้ก็ไม่ต้องอธิบายอะไรกันมากนะ เพราะว่าเป็นเกมไม่กี่เกมในตลาดนะครับ เกี่ยวกับอเมริกันฟุตบอลนะ ออกกันมารายปีเลยนะครับ แล้วใครที่เป็นแฟนอเมริกันฟุตบอลเนี่ยก็ต้องซื้อทุกปีนะครับ สิ่งที่น่าสนใจมากนะครับ ก็คือว่าเขายื่นข้อเสนอนะ ว่าถ้าเกิดเราซื้อนะครับแบบดิจิตอลนะของเกม NFL 21 นะครับ บน PlayStation Store เนี่ย ก่อนนะครับที่ตัว Madden NFL 22 จะออกนะครับ เราจะสามารถดาวน์โหลดนะครับเกมนี้นะ 22 นะครับ ในเวอร์ชัน PlayStation 5 ได้ฟรีเลยนะครับ หรือว่าพูดในอีกแง่หนึ่งให้ง่ายๆนะครับ ก็คือว่าใครก็ตามที่ซื้อเกมนี้นะครับ NFL 21 นะ ก่อนเกมนี้จะออกช่วงปลายปีนะครับ เมื่อเกม PlayStation 5 ออกนะครับ เรียกว่า NFL 22 เนี่ย ก็สามารถดาวน์โหลดมาได้ฟรีๆเลยนะครับผม ซึ่ง NFL 21 นะครับ จะออกบน PlayStation 4 นะ วันที่ 28 เดือนกันยายนนี้นะครับ แล้วก็ PlayStation 5 จะออกช่วงปลายปีวันหยุดยาวนะครับ จะเป็น NFL 22 ซึ่งน่าสนใจนะฮะ เพราะว่าเป็นเกม EA เหมือนกันนะ แต่ว่า Madden เนี่ย อัปเกรดฟรีนะครับ ในขณะที่ FIFA 21 เนี่ยจะต้องเสียเงินเพิ่มนะ ซึ่งก็แน่นอนนะครับว่าถ้าเราเทียบความใหญ่ของเกมนะ ไม่ว่ายังไงเกมฟุตบอลเนี่ย ก็ขายดีกว่าเกมอเมริกันฟุตบอลอยู่แล้วนะครับ เป็นที่นิยมในตลาดทั่วโลก ไม่รู้นะครับว่าเหตุผลอะไรที่ทำให้ EA เนี่ยตัดสินใจดำเนินนโยบายที่แตกต่างกันของเกม 2 เกมนะ ในการอัปเกรดนะครับจาก PlayStation 4 ไปเป็น PlayStation 5 อีกเกมหนึ่งนะครับที่เป็นเกมกีฬาเหมือนกัน แล้วก็เชื่อว่ามีแฟนๆเล่นเยอะมากในเมืองไทยนะ ก็คือเกม NBA 2K นะครับ 21 นะ เกมนี้นะครับวางจำหน่ายไปแล้วบน PlayStation 4 วันที่ 4 กันยายนที่ผ่านมานะครับ ส่วนเวอร์ชัน PlayStation 5 นะยังไม่มีวันวางจำหน่ายที่ชัดเจนนะครับว่าจะเป็นวันไหนนะ แล้วก็ยังไม่มีนโยบายชัดเจนนะว่าถ้าคนที่ซื้อ PlayStation 4 ไปแล้วเนี่ยจะสามารถอัปเกรดนะครับเป็น PlayStation 5 ได้เลยหรือเปล่านะครับ หรือว่าจะต้องจ่ายเงินนะ ก็ต้องรอติดตามกันต่อไปครับ แต่ก็อาจจะเรียกได้ว่าแฟนๆ สายกีฬานะครับ ก็ไม่ต้องห่วงนะ PlayStation 5 เนี่ยมีเกมสายกีฬาให้เล่นเพียบเลยนะครับ อีกเกมหนึ่งที่น่าสนใจนะครับก็คือ The Pathless นะ Pathless เนี่ยเป็นเกมที่ลงให้ทั้ง PlayStation 4 แล้วก็ PlayStation 5 นะครับ ซึ่งผู้พัฒนาเนี่ยเป็นผู้พัฒนาสายเกมอินดี้นะครับ เชื่อว่าหลายคนเนี่ยคงเคยได้ยินเกมนี้นะครับ Abzû นะ Pathless นะครับเป็นเกมผจญภัยที่ลึกลับนะ เป็นเรื่องของนักธนูแล้วก็อินทรีในป่าอันกว้างใหญ่ เป็นเกม Open World นะที่ให้เราเดินทางไปในเกาะต่างๆนะครับ เพื่อสลายคำสาป ทำงานร่วมกับอินทรีคู่ใจนะฮะ ค้นพบประวัติศาสตร์ของเกาะต่างๆ แล้วก็ต่อสู้ในสมรภูมิที่ยิ่งใหญ่ เพื่อเรียกคืนแสงไฟแสงสว่างนะครับ มาสู่เกาะของเรา ณ จุดนี้นะครับยังไม่มีวันวางจำหน่ายที่แน่ชัดออกมานะสำหรับเกม The Pathless นะครับ มาอีกเกมหนึ่งนะครับ ที่ผมเชื่อว่าเป็นเกมที่ยิ่งใหญ่มากๆนะ แล้วก็หลายคนก็รอคอยนะครับ ก็คือ Resident Evil 8 นะฮะ หรือว่า Resident Evil Village เกมนี้นะครับน่าจะเป็นหนึ่งในเงื่อนไขนะที่ทำให้คนเนี่ยอยากซื้อเครื่อง PlayStation 5 นะครับ เพราะว่าเกมนี้เนี่ยลงเป็น Next Gen นะ ลงให้ PlayStation 5 นะครับ PC แล้วก็ Xbox Series X นะฮะ โดยกำหนดวันวางจำหน่ายนะครับ จะเป็นปี 2021 นะ ปีหน้านะฮะ ผมสนใจเกมนี้มากนะครับ เพราะว่าผมเนี่ยเป็นแฟนภาค 7 นะครับผม ซึ่งเขาเปลี่ยนนะ มุมมองจากบุคคลที่ 3 เนี่ยกลายเป็นมุมมองบุคคลที่ 1 นะ รู้สึกว่ามันตื่นเต้นมากนะฮะ แล้วก็เนื้อเรื่องมันก็ไม่ได้ใหญ่โตมากนะครับ มีความเป็นเกมสยองขวัญแท้ๆอยู่ประมาณหนึ่งนะ แล้วพอมีคอนเซปต์ของ Village นะครับ หรือว่าหมู่บ้านเข้ามาเนี่ย เขาบอกว่า a living breathing village นะครับ หรืออาจจะเรียกได้ว่าเป็นหมู่บ้านที่ดูสมจริง ที่มีความสยองขวัญสั่นประสาทมากๆ ก็ยิ่งน่าสนใจนะฮะ ซึ่งเนื้อเรื่องเนี่ยนะฮะก็จะต่อจากเนื้อเรื่องของภาค 7 เลยนะ โดยเขาบอกว่าเนื้อเรื่องตัวนี้เนี่ยเริ่มจากคุณอีธานวินเทอร์นะครับ แล้วก็ภรรยาของเขานะที่ชื่อว่าเมียนะฮะ มาอยู่อาศัยอย่างสงบนะในพื้นที่ใหม่น่าจะย้ายมานะครับ แล้วก็เหมือนกับหลุดพ้นจากพันธนาการของอดีตนะมาเริ่มต้นใหม่นะครับผม ในระหว่างที่พวกเขาเนี่ยกำลังพยายามนะครับที่จะสร้างชีวิตใหม่อยู่เนี่ย โศกนาฏกรรมก็ได้เกิดขึ้นอีกครั้ง ดูแล้วก็รู้สึกว่าน่าเล่นมากๆเลยนะครับ ปีหน้านะครับ 2021 มาแน่นะครับผม Solar Ash นะครับ เป็นเกมอินดี้อีกเกมหนึ่งนะฮะ จากคนทำ Hyper Light Drifter นะฮะ หลายคนอาจจะเคยได้ยินเกมนี้นะ เกมนี้นะครับ ลงให้ทั้ง PlayStation 4 แล้วก็ PlayStation 5 รายละเอียดยังมีไม่มากนักนะครับ แต่ว่าเป็นเกมผจญภัยที่จะมีลักษณะเป็น surreal นะครับ เหนือจริงในโลกที่มีสีสันสดใสนะ แล้วก็มีความรวดเร็วนะครับ ในการเคลื่อนไหวนะฮะ แล้วก็ในการต่อสู้กับศัตรูที่หลากหลาย เกมถัดไปนะครับ เกมนี้เนี่ยเราเคยทำวิดีโอ cover เรื่องนี้ไปแล้วนะครับ ก็คือ Stray เกมน้องแมวจรจัดนะ ซึ่งก็ให้เรารับบทเป็นน้องแมวนะครับ ในโลกของหุ่นยนต์นะ ในเมืองของหุ่นยนต์ที่เหมือนกับจำลองมาจากเมืองอันเก่าแก่นะฮะ เมืองฮ่องกงเกาลูนนะ เกมนี้นะครับเป็นเกมมุมมองบุคคลที่ 3 นะที่เรารับบทเป็นแมวนะครับ ให้เราท่องไปในโลกนะครับที่มีรายละเอียดของเมืองหุ่นยนต์นะครับผม แล้วก็ให้เรานะครับเลือกได้นะว่าเราอยากจะมีปฏิสัมพันธ์แบบไหนกับพื้นที่รอบๆตัวนะครับ รวมไปถึงพวกหุ่นยนต์ต่างๆใน Cyber City ด้วยนะ น่าสนใจนะครับว่าเกมนี้เนี่ยถูกประทับตาในเว็บไซต์ของ playstation.com อ่ะว่าเป็นเกมสำหรับ PlayStation 5 เท่านั้นนะครับ ไม่ลงให้ PlayStation 4 นะ ส่วนวันที่วางจำหน่ายนะครับ ก็ยังไม่มีการยืนยันนะฮะ ก็ต้องรอต่อไปครับผม เกมถัดไปนะครับก็คือ Tribes of Midgard นะฮะ ดูจากตัว trailer แล้วคิดว่าเกมนี้น่าเล่นทีเดียวนะ ถ้าใครชอบ Action RPG แบบ Isometric นะฮะ อัพเวลนะครับ ตีมอนนะ ไปเรื่อยๆนะครับ แนว Diablo เนี่ยผมว่าน่าจะชอบได้ไม่ยากเลย เกมนี้ลงให้ทั้ง PlayStation 4 แล้วก็ PlayStation 5 เลยนะครับ ในปี 2021 ซึ่งแน่นอนนะฮะว่าเราจะสามารถเล่นกับเพื่อนได้ด้วยนะ โดยคำโฆษณาของเขาเนี่ยก็คือต่อสู้นะครับ craft ของนะ แล้วก็ยืนหยัดต่อสู้ร่วมกันก็น่าจะเป็นกับเพื่อนออนไลน์นี่แหละ ในช่วงของการบุกยึดนะฮะของเจ้าพวกยักษ์นะ ในช่วงเวลาของ Ragnarok เป็นเกมที่น่าสนใจทีเดียวนะครับ อาจจะเรียกได้ว่าเป็นเกมแนว Hack and Slash แบบ Isometric แรกๆนะครับ บนเครื่อง PlayStation 5 เลยนะ เกมยิ่งใหญ่นะครับ Watch Dogs Legion นะ เกมนี้เนี่ยลงทั้ง PlayStation 4 แล้วก็ PlayStation 5 เลยนะครับ เกมนี้นะครับให้เราสร้างกลุ่มต่อต้านรัฐบาลเผด็จการนะครับ ที่ให้เราเลือกใครก็ได้นะครับ มาอยู่ในกลุ่มของเรานะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถเล่นเป็นใครก็ได้ ซึ่งทุกตัวละครในเกมนี้เนี่ยก็จะมีทักษะที่แตกต่างกันนะครับ เป็นคอนเซปต์ที่น่าสนใจมากๆเลยนะ เพราะว่าเกมทำนองนี้นะฮะที่เป็น Open World ผจญภัยเนี่ย ส่วนใหญ่เราจะมีความผูกพันกับตัวละครนะ เราจะสร้างตัวละครได้ตัวเดียวนะครับ แล้วเราก็จะผูกพันกับตัวมันมากๆนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะอัพเวลนะครับ อัพของอัพหน้าตาใดๆนะ แต่สำหรับเกมนี้เนี่ยกลายเป็นว่าตัวละครหนึ่งตัวอาจจะไม่ได้สำคัญเท่าไหร่นะ ก็อยากจะรู้ว่าพอเอามาเล่นจริงๆนะเนี่ยมันจะ work แค่ไหนนะครับ มันจะสนุกไหม หรือว่ามันทำให้เรารู้สึกว่าเมื่อตัวละครไม่สำคัญเนี่ยเราก็สามารถฆ่าได้นะครับ ปล่อยให้มันตายไปได้ โดยที่ไม่ได้แคร์ชะตากรรมเท่าไหร่ ของแบบนี้ต้องลองครับ ถึงจะรู้ว่าเด็ดจริงหรือเปล่า ซึ่งเกมนี้นะครับบน PlayStation 4 เนี่ยจะวางจำหน่ายในวันที่ 29 ตุลาคมนี้นะ แล้วก็ PlayStation 5 เนี่ยจะถูกระบุวันวางจำหน่ายอีกครั้งนะครับ ซึ่งทาง Ubi ได้ออกมาให้สัมภาษณ์แล้วนะครับว่าในปีนี้นะเกมใหญ่ๆนะฮะรวมไปถึง Watch Dogs Legion เนี่ยก็จะมีการอัปเกรดไปสู่ PlayStation 5 ฟรีนะครับ ซื้อได้เลยนะ PlayStation 4 ออกปุ๊บก็ซื้อเลยนะครับ พอเครื่อง PlayStation 5 ออกนะเราก็สามารถดาวน์โหลดนะครับเป็นแบบดิจิตอลมาเล่นได้อัปเกรดฟรีนะครับ เพราะฉะนั้นเกมนี้นะครับก็จะอยู่ใน list การซื้อเกมของผมอย่างไม่คิดมากนะ รู้สึกว่าเป็นดีลที่มีความยุติธรรมอยู่นะฮะ อีกเกมหนึ่งนะครับที่ทางช่องของเราได้ทำการ cover ไปแล้วนะครับ ก็คือ Yakuza นะครับ Like a Dragon นะสำหรับเกมนี้นะครับคงไม่ต้องอธิบายอะไรกันมาก ถ้าใครเป็นแฟนๆนะครับในการเล่นเกมเนี่ยคงจะคุ้นเคยเกมนี้ประมาณหนึ่งนะครับ เกมนี้เนี่ยเป็นเกมมุมมองบุคคลที่ 3 นะครับ เป็น Open World ฉากหลังเนี่ยก็จะเป็นเมืองญี่ปุ่นนะครับ ก็จะมีเนื้อเรื่องนะครับ แล้วก็ตัวละครที่ฮาๆนะ แล้วก็มีความเข้มข้นอยู่ประมาณหนึ่งนะฮะ แล้วก็มีกิจกรรมให้ทำเยอะมากๆเลยนะ และสำหรับตัวผมเองเนี่ยผมว่ากราฟิกก็สวยดีนะครับ อาจจะไม่ได้มีระบบฟิสิกส์อะไรที่จริงจังนะ เหมือนเกมสายตะวันตกนะ แต่ว่าในภาพรวมเนี่ยก็รู้สึกว่ามันก็โอเคนะ แต่ความเด็ดของภาคนี้เนี่ยมันกลายเป็นว่าตอนที่เราต่อสู้เนี่ยจากที่เราเป็นแอคชั่นใช่ไหมมันจะกลายเป็น Turn Based นะครับ เป็นการสลับตากันนะครับ ต่อสู้แบบ JRPG จ๋าเลยนะ ซึ่งก็เรียกได้ว่าให้ความใหม่นะครับกับซีรีส์นี้ที่ไม่เคยเป็นมาก่อนนะ ก็น่าจะเพิ่มความชิลนะครับ แล้วก็น่าจะเพิ่มความเป็นแฟนตาซีได้มากขึ้น เกมนี้นะครับมีข่าวออกมาแล้วนะว่าจะให้อัปเกรดเป็น PlayStation 5 ได้ฟรีนะครับผม ณ จุดนี้นะครับในเว็บไซต์เนี่ยยังไม่ได้ให้รายละเอียดนะว่าเกมนี้เนี่ยจะวางจำหน่ายเมื่อไหร่นะครับ ทั้งในเวอร์ชัน PlayStation 4 แล้วก็ PlayStation 5 นะ ก็ต้องรอกันต่อไปนะครับ แต่เกมนี้เวอร์ชันภาษาญี่ปุ่นเนี่ยก็วางจำหน่ายไปแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นผมเชื่อว่ารออีกไม่นานนะ ไม่เกินปลายปีนี้เนี่ยเราคงได้เล่นเกมนี้กันแน่ๆครับ ก็ต้องไม่ลืมนะครับว่า list ทั้งหมดที่โชว์เนี่ยเป็น list คล้ายๆกับเป็น Third Party นะ ไม่มีเกมของ Sony เลยแม้แต่เกมเดียวนะฮะ เพราะฉะนั้นนะครับก็ต้องไม่ลืมนะครับที่จะบวกเกม Exclusive ของ Sony เข้าไปด้วยนะครับ Spider-Man Miles Morales นะฮะ Horizon Forbidden West Gran Turismo Sackboy แล้วก็แน่นอนนะครับเกมที่จะแถมฟรีมากับเครื่อง PlayStation 5 เลยก็คือว่า Astro Boy Playroom นะครับ นี่น่าจะเป็นภาพรวมนะครับที่ทำให้เห็นว่าถ้าเกิดเราซื้อเครื่อง PlayStation 5 นะฮะปลายปีนี้หรือว่าต้นปีหน้านะครับเราจะมีเกมอะไรเล่นบ้างนะ คุณดูแล้วนะครับ คุณ list ได้กี่เกมบ้างนะครับ แล้วก็เกมเหล่านี้เนี่ยออกเมื่อไหร่ ของผมนะครับก็คงเป็น Assassin's Creed Valhalla นะฮะ Call of Duty Cold War Far Cry 6 Resident Evil Village Tribes of Midgard Watch Dogs แล้วก็อาจจะซื้อ Yakuza ด้วย แล้วก็แน่นอนนะครับ Miles Morales นะ กับ Horizon Forbidden West เนี่ย อันนี้ก็พลาดไม่ได้อยู่แล้วนะครับ ซึ่งทุกเกมที่พูดมานะครับ ถ้าเอาเงินมารวมกันเนี่ย ก็อาจจะซื้อเครื่อง PlayStation 5 เครื่องใหม่ได้อีกเครื่องหนึ่งเลยนะ จะเอาเงินที่ไหนมาซื้อล่ะเนี่ยทูแล้วพวกนี้เนี่ยมันเป็นเกมใหม่นะครับ บนเครื่องแพลตฟอร์มใหม่การลดราคาเนี่ยคงไม่ได้มาง่ายๆนะ มี list เกมอะไรในใจก็แบ่งปันกันมาได้สนุกๆนะครับ ถ้าติดตามเมนูแบบเจาะลึกนะครับ สามารถเข้าไปในเพจเมนูยูทูบเบอร์นะเนี่ยก็จะมีผมนะครับ แล้วก็เนโกะคุมะนะ ช่วยกันอัปเดตคอนเทนต์เป็นประจำนะครับ ผมก็จะมีบางคอนเทนต์นะ ที่ไม่มีใน YouTube ด้วยนะครับ ผมไปกดไลค์กดติดตามกันได้ครับ ขอบคุณที่ดูมาจนจบนะครับ ผมมานูนวันนี้ลาไปก่อน ชอบกดไลค์ไม่ชอบกด dislike อยากดูไปนานกด Subscribe กดกริ๊งกริ๊งสวัสดีครับ